สวัสดีครับ ช่องยงคนรักงัวควายนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งงัวครับ บรามั่นลูกผสมครับ เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิขายนะครับ ขายที่ราคา 40,000 ครับ ต่อรองได้นะครับ เป็นงัวแดงครับ แดง แดงแจ๊ดเลยครับ บ่มีตำหนินะครับ แข้งขาก็ใหญ่ครับ ไปคิดที่สิเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นงัวสาวครับ อายุประมาณ 18-19 เดือนประมาณนี้ครับ เครื่องกะดำครับ งัวตัวแม่นี่เชื่องเชื่องครับ เด็กน้อยก็เลี้ยงได้ จูงได้ครับ จับได้ เล่นได้ครับ สีแดงครับ แดงครับ สูงประมาณ 135 ถึง 140 ครับ ประมาณนี้ กะเบิ่งนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ หรือติดต่อทางเบอร์ 0934355781 นะครับ ใครสนใจที่คิดที่สิเลี้ยงงัวนะครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็ทักมาได้ โทรมาได้นะครับ แข้งขาก็พอใช้ได้นะครับ หูก็ใบหูก็ใหญ่ดี หน้าตาก็งามครับ กินหญ้าก็ดีครับ หญ้าเฟือง อาหารรำ กินเบิดครับ ให้แต่มีใส่ให้กินครับ กินบ่ยั้งเลย งัวแม่นี่ กินหญ้าดีครับ นี่ยามแลงๆ ครับ ให้เพิ่นกินหญ้าก่อนเข้าคอก ให้เบิ่งรอบๆ นะครับ ครับ เม็ดสีครับ สีแดงครับ แดงแจ๊ดครับ งัวแม่นี่ แดงสีบ่มีตกครับ นี่ครับ หน้าตาก็งามครับ เหมาะกับการเอาไปเป็นแม่พันธุ์ของคอกนะครับ ใครคิดที่สิเลี้ยงงัวหรือครับ หรือเลี้ยงแล้วอยากเอาไปเสริมคอกนะครับ หาแม่งามๆ ไปเสริมครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0934355781 ครับ งัวอยู่ที่บ้านห้วยสะเหลาครับ ตำบลหนองบอน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครอยากเข้ามาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับ งามครับ งัวแม่นี่ครับ เปิดที่ราคา 40,000 ครับ ต่อรองได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ฝากช่องนี้ด้วยครับ ยงคนรักงัวควายครับ สวัสดีครับ